โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมมี วิธีการหารายได้ฟรีมาแนะนำนะครับ ก็คือการแชร์ข่าวและได้รับเงินฟรีๆนั่นเอง ย้ำนะครับว่าฟรีนั่นเองสำหรับคนที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีนะครับ เว็บตัวนี้มีชื่อว่าเว็บ Traffic Sharing นะครับ ในชีวิตประจำวันของคนเรานะครับ เพื่อนๆก็คงจะแชร์ข่าวหรือว่าแชร์บทความเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ วันนี้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการแชร์แต่ละวันของเพื่อนๆนั้น สามารถแลกเปลี่ยนเป็นรายได้กลับมาเข้าสู่กระเป๋าของเราได้นะครับ ซึ่งก่อนจะไปแนะนำวิธีการแชร์แล้วให้เกิดรายได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้เข้าใจภาพรวมกันก่อนนะครับ ค่อนข้างมีหลายวิธีนั่นเอง เช่นเพื่อนๆสมัคร Facebook Fanpage นะครับ ให้เพื่อนๆทำการใส่คอนเทนต์ลงในเพจทุกๆวันนะครับ เพื่อทำให้เพจโตนั่นเอง แล้วก็แชร์บทความจากเพจออกไปนะครับผม ยิ่งมีคนเข้าอ่านเยอะเราก็จะมีรายได้จาก Facebook นั่นเอง หรือจะเป็นการทำช่อง YouTube ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับผม ทำคลิปแล้วคอนเทนต์แล้วแชร์นะครับ ให้มีการรับชมจำนวนมากนั่นเอง ก็จะมีรายได้ได้เหมือนกัน ทั้งสองสิ่งที่เล่ามานะครับ ก็คือการสร้างคอนเทนต์หรือคลิปด้วยตัวเอง ซึ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะทราบกันอยู่บ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมีเว็บไซต์หนึ่งมาแนะนำครับ ก็คือ Traffic Sharing นั่นเอง ซึ่งเว็บนี้นะครับผมลองหาข้อมูลแล้วก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ มันช่วยเราสะดวกขึ้นมากเลยนะครับ ก็คือเราแค่ แชร์ข่าวอย่างเดียวนั่นเอง ไม่ต้องสร้างคอนเทนต์หรือว่าคลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับ ก็คือแค่แชร์ข่าวอย่างเดียวนั่นเอง ซึ่งเขามีคอนเทนต์ให้เราอยู่แล้วนะครับ มีทั้งข่าวมีทั้งหน้าปก เขาทำเป็นสำเร็จรูปแล้วครับ เราแค่แชร์ข่าวออกมา เมื่อมีคนอ่านข่าวของเรานะครับ เราก็จะได้รับเงินนั่นเอง เป็นค่าส่วนแบ่งนะครับ ซึ่งระบบก็จะคำนวณรายได้ของเราให้รวดเร็วนะครับ ถ้าหากเราแชร์ข่าวออกไปแล้วมีผู้ชม หรือว่ามีผู้มาอ่านข่าวจริงๆนะครับ ผมแนะนำช่องทางการแชร์นะครับ ก็คือ Facebook Twitter หรือ ไลน์กลุ่มนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำระบบหรือว่าการทำ ตรงนี้นะครับ ก็คือการแชร์ข่าวและได้เงินนั่นเอง เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Traffic Sharing นั่นเอง ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับผม กดตรงนี้นั่นเอง มันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าสมัครรูปแบบไหนนั่นเอง ก็อย่างเช่นอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีนะครับ ก็จะสมัครสมาชิกฟรีนั่นเอง ส่วนค่าเช่า system นะครับสำหรับคนที่มีอายุเกิน สิบแปด ปีนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกร้อย บาท หรือ หนึ่งพัน บาทนั่นเอง ก็เราทำการใส่ข้อมูลตามนี้เลยนะครับผม นามแฝงเลขบัตรประชาชนอะไร ตามที่มันบอกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครนะครับ ถ้าหากใครไม่เข้าใจตรงนี้หรือว่าสมัครไม่เป็นนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิป อี พี หนึ่งของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว ไอ ไว้ทางด้านมุมขวามือนะครับ ของคลิปวิดีโอนั่นเอง ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ เพื่อแนะนำ ระบบข้างในนั่นเองครับผม กดเข้าสู่ระบบไปครับ โดยการเข้าสู่ระบบนะครับ มันจะใช้เบอร์โทรของเรานั่นเอง แล้วก็รหัสที่เราตั้งนะครับผม นี่ครับสำหรับระบบ Traffic Sharing นะครับ ก็คือการแชร์ข่าวและได้เงินนั่นเอง ให้เราทำการกดไปที่แชร์ข่าวอันแรกนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ มันก็จะเจอกับหน้าต่างนี้นะครับ มันก็จะมีหมวดหมู่ข่าวให้เราทำการแชร์นะครับ อย่างเช่นข่าวเด่นข่าวราชการ กีฬาโซเชียลฮอต งานประกาศพัฒนาตัวเองภาพยนตร์วาไรตี้ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ให้เราทำการเลือกให้ตรงหมวดหมู่ที่เราจะทำการแชร์นะครับ อย่างเช่นกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ชอบเรื่องกีฬานั่นเองหรือว่าเพื่อนในเฟซของเรานะครับ ก็เราทำการกดไปที่กีฬานะครับ มันก็จะมีข่าวกีฬาทั้งหมดเลยนะครับ เป็นข่าวพวกฟุตบอล แบดมินตันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั่นเอง ก็ใครที่มีเพื่อนใน Facebook เยอะๆนะครับ ก็สามารถแชร์ข่าวพวกนี้ลง Facebook ได้นะครับ แล้วก็ให้ดูกลุ่มเป้าหมายของเพื่อนในเฟซเราด้วยนะครับ ว่าเพื่อนๆในเฟซของเราสนใจเรื่องอะไรนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆเราสนใจเรื่องอะไรแล้วก็แชร์ข่าวไว้ตรงกับ เรื่องที่คนอื่นสนใจนะครับ เราก็จะมีโอกาส มีคนกดเข้ามาอ่านข่าวของเรานะครับ เมื่อมีคนกดเข้ามาอ่านข่าวของเรา เราก็จะได้รับเงินค่าส่วนแบ่งจากทางเว็บไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นแค่การแชร์ข่าวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำข่าวเอง หรือว่าทำเว็บไซต์เองนะครับ แต่เขามีมาให้สำเร็จรูปแล้วนะครับ เราแค่ทำการแชร์อย่างเดียวนั่นเอง มันก็จะสะดวกรวดเร็วกว่านะครับ ดีกว่าไปทำข่าวเองนั่นเองครับผม ซึ่งข่าวในแต่ละวันนะครับ จะแชร์ได้อยู่ที่ สี่สิบ ข่าวต่อวันนะครับ สามารถหารายได้ได้ถึงวันละ หนึ่งถึงสองร้อย บาทเลยนะครับ ถ้าเราตั้งใจและขยันจริงๆนั่นเอง ก็จะมีหลายหมวดหมู่นะครับ แต่ที่ผมแนะนำนะครับ หมวดหมู่ที่คน ค่อนข้างที่จะสนใจนะครับ ก็คือหมวดหมู่ของ หวยนั่นเอง หวยรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นั่นเองครับผม สายนี้จะมีคนสนใจมากเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ถนัดแนวนี้ก็สามารถเลือกหมวดหมู่อื่นได้นะครับ อย่างเช่นของผมนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของเกมนั่นเอง เกมตรงนี้มันเขียนว่าคูณสองนะครับ ก็คือถ้าเราแชร์ไป เราก็จะได้รับคะแนนคูณสองนะครับ หมวดหมู่ไหนที่มีคูณสองเราก็จะได้รับคะแนนคูณสองนะครับ ทำให้คะแนนของเรานะครับ มันก็จะเพิ่มคูณสองนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่ายอดวิวของเว็บไซต์นะครับ ในหมวดหมู่นี้นั่นเอง จะสูงกว่าหวยมากเลยนะครับ นี่ครับ ข่าวแรกมีคนดู หนึ่งพันเจ็ดร้อย วิวครับ ข่าวที่สองนะครับ สี่พันสามร้อย วิวนั่นเอง เป็นข่าวอะไรเนี่ย มาเวลครับ เกมมือถือนั่นเอง อันนี้ก็เป็นมาเวลนะครับ รีวิวเกมมาเวลนั่นเอง คนดูโคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้ข่าวที่สามก็เป็น เกมนะครับผมที่จะเตรียมลง พี ซี ในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข่าวเกมนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มเกมก็สามารถ นำข่าวพวกนี้ลงไปโพสต์ในกลุ่มเกมได้นะครับ แต่ว่าในการโพสต์ของเรา เราต้องโพสต์แบบมีคุณภาพนะครับ ก็คือการตั้งแคปชั่นให้น่าสนใจนะครับ แล้วก็โพสต์ลงไปนั่นเอง จะได้มีโอกาสคนกดเข้ามาอ่านนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะโดน แอดมินลบโพสต์ของเราน้อยนะครับ ถ้าหากเราแชร์แบบมีคุณภาพนะครับ ไม่ใช่แชร์แค่แปะลิงก์แล้วก็โพสต์นะครับ ก็คือให้ใส่แคปชั่นหรือว่า ใส่เนื้อหาที่น่าสนใจเข้าไปบ้างนะครับ พูดคุยกับคนในกลุ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแชร์ข่าวนั่นเองเดี๋ยวก็จะมีหมวดหมู่อื่นด้วยนะครับเป็นวิธีการที่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับวิธีการแชร์ข่าวก็แค่ให้เราทำการกด get link นะครับตรงนี้นั่นเอง กด get link ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะทำการ copy ให้อัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถนำไปโพสต์ใน Facebook ได้เลยนะครับก็เข้าแอป Facebook มานะครับก็กดทำการโพสต์ได้เลยนะครับกดวางตรงนี้นั่นเอง กดวางลิงก์แบบนี้นะครับมันก็จะแสดงตัวอย่างมาให้เรานั่นเองแล้วก็สามารถลบลิงก์ตัวนี้ออกได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแสดงตัวอย่างมาแล้วนะครับ อันนี้แล้วก็ใส่แคปชั่นให้น่าสนใจนะครับอย่างเช่น แบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราทำการกดคำว่าโพสต์นั่นเอง ถ้าใครมีแฟนเพจหรือว่ามีกลุ่มก็สามารถ นำไปโพสต์ได้นะครับเมื่อเราทำการโพสต์เสร็จแล้วนะครับก็จะได้รูปแบบหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่น่ากดเลยทีเดียวนะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วถ้ามีคนกดเข้ามาอ่านนะครับอย่างเช่นเขากดไปที่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ มันก็จะเด้งไปหน้าต่างเว็บไซต์ที่เราทำการแชร์นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเว็บอ่านข่าวเลยนั่นเอง ซึ่งถ้ามีคนมาอ่านข่าวของเรานะครับก็เราก็จะได้รับเงินค่าส่วนแบ่งไปเลยทันทีนะครับผม ในเว็บนี้นะครับตอนขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยบาทนั่นเอง คนที่มีอายุไม่ถึงสิบแปดปีก็ทำฟรีเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งที่นั่นเอง ก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับมีเงินใช้จ่ายในแต่ละวันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแชร์ข่าวจากเว็บไซต์ Traffic Sharing นะครับ ใครสนใจก็สามารถไป เล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนั่นเอง โอเคครับวันนี้ผมก็ได้ลองแชร์ไปยังกลุ่มหรือว่าตามเพจต่างๆแล้วนะครับเมื่อชั่วโมงที่แล้วนั่นเอง มาดูกันนะครับว่ารายได้ขึ้นแล้วยังครับ นี่ครับรายได้ขึ้นมาแล้วนะครับมียอดขึ้นมาแล้วนั่นเองเห็นไหมครับว่ามันไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่มีพื้นที่ในการแชร์นะครับแล้วก็เลือกบทความ ยิ่งเราเลือกบทความตรงกับกลุ่มเป้าหมาย มากเท่าไหร่คะแนนเราก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับกรณีบทความของเรานะครับถูกแชร์ต่อไปเรื่อยๆและเมื่อมีการเปิดลิงก์นะครับระบบจะคำนวณให้ทั้งหมดที่เข้ามาอ่านข่าวจริงนะครับภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับซึ่งการเพิ่มแคปชั่นหรือว่าหัวข้อที่น่าสนใจก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเปิดอ่านบทความนะครับผม ซึ่งจากที่ผมตามดูรีวิวนะครับก็จะมีทั้งคนที่ทำได้และก็ทำไม่ได้นะครับ ยังไงระบบนี้เขาก็ให้เด็กอายุที่ต่ำกว่า สิบแปด ปีสมัครฟรีอยู่แล้วนะครับก็คือใครที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็จะได้รับฟรีไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองก็คือทำฟรีนั่นเองแชร์ข่าวไปมีคนกดเข้ามาดูก็จะได้รับเงินนะครับแต่สำหรับคนที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีนะครับก็จะมีค่าเช่าระบบปีละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอันนี้ผมก็หาข้อมูลมาให้แล้วนะครับ ปีละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองสำหรับคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับก็คือสามารถทำงานได้ทั้งปีนั่นเองจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ผมก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้นะครับใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเดียวนะครับเป็นลิ้งก์สมัครนั่นเอง ถ้าใครสงสัยหรืออยากถามอะไรนะครับ ทางเว็บไซต์นะครับเขาก็มีทีมงานให้ปรึกษาผ่าน ไลน์ แอดนั่นเอง ซึ่งสามารถดูข้อมูลติดต่อได้ที่หน้าเว็บนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ วันนี้ก็มา แนะนำเว็บหนึ่งนะครับ เป็นแอปอ่านข่าวนั่นเอง ที่แชร์ข่าวไปแล้วเราก็สามารถได้เงินนั่นเอง ใครสนใจก็สามารถไปสมัครกันได้นะครับ ก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับผม